เอาละครับขอบคุณโค้ชโจชิสักโพอ้นนะครับเดี๋ยวพักครึ่งเราพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับหมุนกลับมาไหล ตัดเข้าในเควินดีรมรำเลือกผ่านลูกนี้ยังเซฟแล้วมีปิ้นครับอีกทีหนึ่งเตะสกัดทิ้ง ทิ้งเอาทะลุมาเอาอย่างนี้ที่ซองโดโดไหลแล้วได้ปัดลูกนี้โอ้โหตรงตัวครับจังหวะโจทย์พิชาอุตรา
นี่ครับแปรเบิ้ลเข้ามาเลย ยังไปตรงตัวนะครับ
ถึงเส้นหลังตัดอีกทีต้องโยนด้วยซ้ายไม่ถนัดเท่าไหร่แต่จังหวะเคลียร์อาจจะไม่ขาดนะครับธนบูรณ์ ออกหน่อยครับ แทงทะลุขึ้นมาของทางวรชิตให้เควินดีรมรำ จะผ่านลูกนี้บอลน้ำหนักยังเบาไปยังมีบอลสองทีมไทยปฐมพลยัดเข้ามาแล้วยกต่อของวรชิตพยายามสู้เอาแล้วครับแต่งไหลเอ้าโอ้โห แทงทะลุน้ำหนักพอดิบพอดีของนางทิสตองโดได้เปิดมาจังหวะโมงเอาแล้วครับบอลแรกไม่ดีโมยทีหนึ่งเสยมาเข้าทางวรชิตดี ยังไม่ได้หนุนไปอีกทีหนึ่งเข้าทางแล้วสัตว์ลูกนี้โอ้โห ฝากชาววัด เล็งด้านในเข้าซ้ายพอดีครับยอดได้วัดแล้วออกมาขวาตรงนี้ชาววัดซ้าย กลับมาอดิศักดิ์แทงต่อแล้วได้ถึงจังหวะนี้ของทางวรชิตไม่ได้ครับ ชาววัดต้องไปดีเลย์ไว้เขาตัดเข้าในได้ครับเนปาลแล้วเลือกทิ้งมาลูกนี้ลึกถึงมือของกำพล จ่าย เก็บได้ครับเทสามังจ่ายต่อ ข้างบนมีเรียกแล้วครับเปิดเข้ามา จังหวะตรงนี้ความขยันของอดิศักดิ์ไกรสอนเจาะเข้ากลางมาให้วรชิตแต่งเข้าซ้ายแล้วปล่อยแล้วได้สุดท้ายเปิดเข้ามา จังหวะเปิดเนี่ยจะให้กับทางพิชานะครับทางปฐมพลแต่ว่าลึกไปครับ หากันแทบตายเลยครับ
ครับ
ดีครับเอาแล้วแทงตัดมาเลยเควินยัดลูกนี้เก็บพิชาเลือกดึงจังหวะไหลแล้วโอ้โห แทงต่อแล้วลุยมาขอทางอดิศักดิ์เล่นวรชิตออกไปซ้ายสุดที่เควินยัดลูกนี้มาโอ้โหมายัดเอาแรงอากาศว่าให้ถึงแล้วสุดท้ายมันผ่านหมดเลยครับดึงจังหวะตัดเข้าในผ่านไหลปฐมพลต้องเจอตัดก่อนครับ แล้วพยายามจะรุมไปเข้าแย่งเร็วมาเอาบอลกลับมาได้ครั้งหนึ่งซ้ายของชาววัดเล็งแล้วซัดลูกนี้ ได้ลุ้นครับ
บอลจะมุดใต้คานอยู่แล้วนะครับโอ้โห
วิสรุตนะครับ ทีมชาติชุดใหญ่เกมแรกของเขาจังหวะนี้ยัดมาต้องแก้ไขครับหนูเอาตัวรอดได้ครับปฏิวัติพรรษา ศศลักษณ์จะปล่อยให้กับเควินเอาเควินหลุดตรงนี้แตกอีกทีหนึ่งถึงแล้วซัดลูกเดียวโอ้โห มาเข้าซ้ายมันติดไซก้อยครับยังไม่ได้ครับทีมไทย เนปาลก็พลาดให้บ่อยเหมือนกันเลยครับวิสรุตอ้าวให้เข้าทางเองชาววัดแตงเข้าขวาต้องยิงแล้วซัดลูกนี้ยังติดปิ้นมาแล้วสุดท้าย เสาไกลมีวรชิตเก็บเอาลงดียัดเข้าในพันษามองโอ้ชนคานนะผู้ใหญ่โอ้โหจังหวะนี้ยิสตองโด เลือกตัดในแล้วเปิดโดยสายได้สะบัดตรงนี้โอ้โหของปฐมพลต่อได้เลยครับฟิลิปโรเลอร์ได้จี้ครับมีพื้นที่วิ่งอ้อมหลังไปนิดนึงทีมต่อโดไหลแล้วโรเลอร์แตงขออีกทีหนึ่งโรเลอร์สัตว์โลกนี่เรียบร้อยเอาหนึ่งศูนย์แล้วได้ประตูแล้วทีมไทย
แล้วก็เควินโอ้โห สัตว์
กัปตันธีรทรมาถึงเควิน ให้สุดเส้นหลังธีรทรเลือกเปิดหลังไปฟิลิปโรเลอร์สัสลักษ์เลือกตัดเข้าในเองสัสลักษ์เลือกแล้วสัตว์ไก่โลกนี้
เปิด เท้าซ้ายตรงนี้นะครับให้ยิง บอลตกพื้นจะ
มาที่วรชิตต่อทีมชาววัดอะไรเข้าซ้ายชาววัดเล็งแล้วเรียบร้อยเลยครับ สองศูนย์ ปิดเกมไปเลยโดยชาววัดวีรชาติครับ เก็บทีไหลคืนกลับมายังฉลับทางฟิลิปโรเลอร์นะครับคู่นี้ ยังไม่จบเลยครับสุดท้ายเนี่ยผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปก่อนดีกว่าครับผลเรื่องบทราวไปครับก็ สองศูนย์ ทีมไทยครับ